สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ปัญหาความยากจนและปัญหาที่อยู่อาศัยไม่มั่นคง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อย่างเช่นคุณมีเนาะรอหิง ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือสร้างบ้านให้ใหม่ครับ จากปัญหาความยากจนของครอบครัวคุณมีเนาะรอหิง ชาวบ้านกาโตะตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลา ทำให้บ้านซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยที่สำคัญมีสภาพทรุดโทรมทั้งหลัง เพราะไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมหรือจะสร้างบ้านใหม่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด โดยกองร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดหนึ่งหก และชาวบ้านกาโตะได้ร่วมการบริจาคเงินจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ และรวมพลังแรงกายช่วยกันสร้างบ้านหลังใหม่ เพื่อทดแทนหลังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมเสียหาย เพื่อช่วยครอบครัวของคุณมีเนาะรอหิง จะได้มีบ้านหลังใหม่ทันฤดูฝนในช่วงปลายปีนี้ครับ
ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นภารกิจของ ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับในยุทธศาสตร์หกประการและนโยบายสานใจสู่สันติในอันที่จะให้ สร้างความเข้าใจขึ้นกับพี่น้องประชาชนโดยเจ้าที่ของรัฐนะครับทั้งพลเรือนตำรวจทหารนะครับโดยในงานนี้เราได้มาร่วมกันสร้างบ้านให้กับ ชาวบ้านซึ่ง เดือดร้อนนะครับร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น ผู้นำในพื้นที่ตลอดจนข้าราชการในพื้นที่เพื่อที่ให้เกิดความเข้าใจกันระหว่างพี่น้องประชาชนและเรานะครับอันจะนำมาซึ่ง สันติสุขที่ยั่งยืนในพื้นที่แห่งนี้ครับ
ก็ในการช่วยเหลือนี่ก็ ภาพ หน่วยงานของรัฐ ก็ได้ช่วยทุกฝ่ายที่มา และที่มาช่วยบ้านหลังนี้เพราะว่า ชาวบ้านเขาดูว่าบ้านหลังนี้นี่ก็เหมาะสมที่ หน่วยงานที่จะช่วยได้มีทหารมีทหารพรานมีปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ มาช่วยจนปัจจุบันนี้ก็ ชาวบ้านเองเจ้าของบ้านดีใจมากๆที่ ที่หน่วยงานชุดที่มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในของตำบลปะแตของเรานี่ก็ได้ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่จริงๆ
ดิฉันก็ดีใจมากๆที่พวกชาวบ้านและก็พวกจ่าเด็กและก็ท่าน ลูกน้องจ่าเด็กมาช่วย มาช่วยทำวันนี้ ดิฉันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างจ่าเด็กและก็โต๊ะอิหม่ามกำนัน และก็ชาวบ้านทุกท่าน
การสร้างบ้านในครั้งนี้นอกจากครอบครัวของคุณมีเนาะรอฮิงจะได้บ้านหลังใหม่แล้วนะครับการมีส่วนร่วมของชุมชนกับเจ้าหน้าที่ทหารพรานยังเป็นภาพแห่งความประทับใจความภาคภูมิใจที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างยั่งยืนถ้าทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากันครับพบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน Oriental Beauty
Dove Intense Repair บำรุงหลังสระครั้งเดียวช่วยลดผมเสีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเสียแห้งหยาบกลีบจึงเป็นรอย ข้างโดฟแตกต่าง ผมเสียลดลงด้วยโดฟครั้งเดียวเห็นได้
เรโซนาดรายเนี่ย แห้งทันทีเบาสบายทันใจ ขอแนะนำเรโซนาสเปรย์ขนาดใหม่ ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนโรลออน
พิเศษ วันนี้นำฉลากโรลออนยี่ห้อใดก็ได้ มาเป็นส่วนลด สามสิบ บาท วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมศกนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
สะกดทุกสายตา ใหม่ Close Up White Now มีนวัตกรรม Blue Coverine โฟมสีฟ้าสุดล้ำ ให้ฟันคุณสวยวิ้งดั่งใจตั้งแต่ครั้งแรกที่แปรง Close Up White Now
อะไรคือความลับที่ทำให้เธอดูอ่อนเยาว์อย่างนี้นะ
Pond's Age Miracle ด้วย Intelligent Pro Cell Complex ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้รวดเร็ว ให้คุณดูอ่อนเยาว์แม้เวลาจะผ่านไปถึง สิบ ปี ใหม่ Pond's Age Miracle พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองใน เจ็ด วัน